หลังจากที่พ่อของปานวาดโดนรถชนเสียชีวิตไปแล้วนั้น แม่ของปานวาดก็จัดงานศพ บำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แขกเหรื่อที่มาในงาน ต่างก็ทยอยกันกลับบ้าน แม่กับปานวาดนั้น รู้สึกเหนื่อยมาก ปานวาดรู้สึกสงสารแม่เป็นยิ่งนัก พ่อยังไม่ทันจะแก่ แม่ก็ต้องมาสูญเสีย ปานวาดเอง ก็ต้องพลอยกำพร้าพ่อไปด้วย แม่ อายุแค่สี่สิบกว่าปี แม่ยังดูสาวดูสวย ปานวาดคิดในใจว่า แม่คงเหงาหน้าดู เมื่อพ่อไม่อยู่แล้ว ปานวาด เรากลับบ้านกันเถอะลูก ค่ะแม่ แม่มีคนงาน คนขับรถอยู่คนหนึ่ง เมื่อก่อนเขาเป็นคนขับรถให้คุณพ่อ แต่ตอนนี้คุณพ่อไม่อยู่แล้ว เขาก็เลยต้องรับหน้าที่มาเป็นคนขับรถ ให้กับแม่และก็ปานวาด ชายหนุ่มคนนั้น อายุอ่อนกว่าแม่ประมาณ สามสี่ ปี แต่เขายังเป็นโสดอยู่ แม่กับเขาเคยนั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ จนบางครั้ง พวกลูกน้องคนอื่นต่างก็ซุบซิบนินทา หาว่า แม่ของปานวาดนั้น แอบคบ กับลูกน้องที่เป็นคนขับรถให้กับคุณพ่อ แต่ปานวาดไม่เชื่อหรอกค่ะ เพราะคุณแม่นั่นเหรอจะกล้านอกใจคุณพ่อ แม่กับเขานั่งรถคู่กันไป ส่วนปานวาดนั่งอยู่แคปหลัง เราทุกคนต่างก็มุ่งหน้ากลับบ้านไป เพราะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เมื่อไปถึงบ้าน แม่บอกกับคนขับรถว่า ให้เขา พักอยู่ที่บ้านก่อน ไม่ให้เขากลับบ้าน เพราะแม่นั้น ยังทำใจไม่ได้ ส่วนปานวาดเอง ก็รู้สึกเหงาๆ โดดเดี่ยว เมื่อคุณพ่อไม่อยู่แล้ว ปานวาดก็รู้สึกเคว้งคว้าง เพราะปานวาดเอง จะคุ้นกับพ่อมากกว่าแม่ซะอีก พ่อพ่อเอาอกเอาใจปานวาดดีมาตลอด ส่วนแม่นั้น ไม่ค่อยอยากตามใจปานวาดสักเท่าไหร่ ปานวาดก็เลยรักคุณพ่อมาก แต่ก็สงสารคุณแม่อยู่ ที่จู่ๆต้องมาสูญเสีย สามีอันเป็นสุดที่รักของแม่ คุณพ่อเป็นคนดีมาตลอด รักลูกน้อง รักทุกคน ซื่อสัตย์ต่อแม่ ไม่เคยนอกลู่นอกทาง คุณแม่กับคุณพ่อตั้งแต่แต่งงานกันมา ไม่เคยมีปากเสียงกันเลย จะมีบ้างก็นิดหน่อย ปานวาด มองดูรอบๆบ้าน แล้วก็รู้สึกใจหาย ปานวาด ลูกเข้าไปพักผ่อนเถอะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนี่ ส่วนเธออย่าเพิ่งกลับนะ เพราะว่า ฉันยังไม่ชินที่จะอยู่แบบนี้ เธอต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน เพราะฉันกับลูก ยังทำใจไม่ได้เลย ครับ คุณผู้หญิง ชายหนุ่มบอกกับเจ้านายของเขาด้วยความซื่อสัตย์ อันที่จริงแล้ว เขาไม่กลับไปที่บ้านก็ได้ พวกเขาไม่มีอะไรจะห่วง แต่เขาก็รู้สึกเกรงใจ และก็กลัวชาวบ้านจะนินทาด้วย ว่าบ้านหลังนี้เหลือผู้หญิงอยู่แค่สองคน ถ้าเขามาพักอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว ก็กลัวคุณผู้หญิงของเขานั้นจะเสียหาย แต่เมื่อคุณผู้หญิงขอร้อง เขาก็ต้องอยู่ เพราะเขาทำงานกินเงินเดือนของท่าน เออ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงเอาน้ำเย็นๆไหม เดี๋ยวผมหามาให้ ดูท่าคุณผู้หญิงน่าจะเหนื่อย ขอบใจมากจ้ะ หลังจากที่ทรงกฎนั้นไปเปิดตู้เย็นแล้วหยิบน้ำเย็นๆมาแล้ว คุณผู้หญิงก็เอนลงนอนที่โซฟา แล้วก็เผลอหลับไปในทันที เพราะเหนื่อยมาก งานศพก็จัดมาหลายวันแล้ว นอนก็ไม่ค่อยจะอิ่ม พอทรงกฎถือแก้วน้ำมาถึง อ้าว คุณผู้หญิงหลับซะแล้ว ทำไงดีล่ะเรา วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ทรงกฎจะอยู่ยังไงล่ะทีนี้ เมื่อคุณผู้หญิงหลับอยู่ตรงนั้น หรือจะปลุกให้คุณผู้หญิงเข้าไปนอนดีนะ เขานึกในใจ เอ๊ะให้คุณผู้หญิงหลับก่อนสักพักก็คงจะดี เราก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ ทรงกฎนึกในใจ จากนั้นทรงกฎก็นั่งพักอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอามือถือออกมาเขี่ยเล่น มองไปดูคุณผู้หญิงที่กำลังนอนหลับอยู่ อันที่จริงคุณผู้หญิงของเขาก็ยังไม่แก่เลย เพราะคุณผู้หญิงเป็นคนมีเงิน แต่งตัวสวยมากเป็นปกติอยู่แล้ว ทรงกฎมองดูตามเรือนร่างของคุณผู้หญิง ที่กำลังนอนหลับอยู่ ขนาดที่หลับก็ยังดูสวยอยู่นะ คุณผู้หญิงของเรา ทรงกฎนึกในใจ คุณผู้ชายไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าคุณผู้หญิงจะให้ทรงกฎนั้นเป็นคนขับรถให้กับคุณผู้หญิงต่อหรือเปล่า เขาก็ยังไม่รู้ แต่ทรงกฎก็ยินดีที่จะรับใช้ เจ้านายบ้านหลังนี้อยู่ ทรงกฎนั่งเฝ้าจนเกือบจะเคลิ้มหลับ เพราะเขาก็เหนื่อยมาทั้งวันเหมือนกัน งานก็จัดตั้งหลายวัน ขับรถพาไปนู่นไปนี่ เขาก็รู้สึกเหนื่อย และก็เผลอหลับไป ส่วนคุณผู้หญิงเจ้าของบ้าน รู้สึกตัว มองไปเห็นทรงกฎที่กำลังหลับอยู่ เธอก็เลยยิ้มแล้วก็สะกิดทรงกฎ ทรงกฎนี่เธอหลับเหรอ เหนื่อยมาทั้งวันสิท่า อ้าวขอโทษทีครับคุณผู้หญิง ผมเผลอหลับไป ผมไม่กล้าปลุกคุณผู้หญิง เพราะคิดว่า ให้คุณผู้หญิงหลับพักผ่อนก่อนทีแรกผมก็นั่งเฝ้าแหละ แต่ทีนี้เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอโทษจริงๆครับ ไม่เป็นไรหรอก เออ ว่าแต่ เธอคิดจะขับรถต่อให้ฉันหรือเปล่า เมื่อคุณผู้ชายของเธอไม่อยู่แล้ว คุณผู้หญิงถามทรงกฎออกไป ผมยินดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงใช้อะไรผมก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ขอบใจมากนะ ที่เธอ ยังอยู่เคียงข้างฉันตลอดไป คุณผู้หญิงยิ้มให้กับทรงกฎ เออคุณผู้หญิงครับ แต่ ผม ก็เกรงว่า พวกลูกน้องคุณผู้หญิงหรือพวกชาวบ้าน จะพูดให้คุณผู้หญิงเสียหายนะสิ ถ้าผมขับรถไปไหนมาไหนกับคุณผู้หญิง ก็ช่างเขาปะไล ใครจะคิดยังไงก็ช่าง ฉันไม่สนใจหรอกนะ เราบริสุทธิ์ใจกันซะอย่าง จริงไหมเธอว่า ครับ แล้วแต่คุณผู้หญิงก็แล้วกัน แต่ เธอน่ะ ก็เสียหายบ้างหรือเปล่าล่ะ ที่มาอยู่กับผู้หญิงแก่ๆอย่างฉัน เปล่านี่ครับคุณผู้หญิง ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ผมยินดี ดีมาก เออว่าแต่ ฉันจะให้เธอนอนไหนนะวันนี้ ห้องหอก็ยังไม่ได้จัด ฉันก็อยากจะไปพักผ่อนแล้วล่ะ เออผมนอนที่นี่ก็ได้ครับ แหมนอนที่นี่ ยุงคงกัดเธอหน้าดูไม่ได้หรอก ฉันชวนให้เธอนอนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกัน เธอก็ไปนอนห้องที่เดียวกับฉัน จะดีเหรอครับคุณผู้หญิง ถ้าเกิดคุณหนูรู้ล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ได้นอนบนเตียงกับฉันนี่ เธอนอนอยู่ในห้องเฉยๆฉันมีที่นอนพิเศษ อ๋อเหรอครับ ผมก็คิดไปไกล คุณผู้หญิงยิ้มให้กับทรงกฎ แหมพูดแบบนี้ก็เป็นด้วยนะพ่อหนุ่มน้อย ไม่ได้สิครับ ผมเกรงว่า ถ้าคุณหนูมาเจอเข้า คุณหนูจะเสียใจนะสิครับ ไม่เป็นไรหรอก ลูกสาวฉันน่ะ ฉันสั่งได้ ไปเถอะ แค่คืนเดียวเอง พรุ่งนี้ เดี๋ยวฉันจะหาที่นอนให้เธอใหม่ วันนี้ฉันเหนื่อยมาก ครับคุณผู้หญิง จากนั้นคุณผู้หญิงก็พาลูกน้อง เดินเข้าไปในห้องของเธอ ล็อกห้องด้วยนะทรงกฎ คุณผู้หญิงสั่ง มีเหรอทรงกฎจะไม่ทำตาม ส่วนปานวาดนั้นหลับปานตาย เพราะเธอเหนื่อยมาก แม่ของปานวาดรู้ดีว่า ปานวาดคงหลับไปแล้ว จึงกล้าชวนให้ทรงกฎเข้าไปนอนในห้องของเธอ ถึงแม้ว่า แม่ของปานวาดจะยังดูไม่แก่ แต่พ่อของปานวาดนั้น ไม่ได้มีอะไรกันกับแม่ของเธอมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า เขามีโรคประจำตัวของเขา ถึงได้จากปานวาดและแม่ ไปแบบเร็วแบบนี้ เออทรงกฎ เธอง่วงแล้วเหรอ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ เมื่อกี้หลับไปแล้ว ฉันอยากให้เธอนวดหลังให้ฉันหน่อย มันปวดปวดยังไงไม่รู้ เออ จะดีเหรอครับคุณผู้หญิง ดีสิ ผมกลัวว่า เธอจะกลัวอะไรล่ะ อยู่ที่นี่ไม่มีใครเห็นหรอก ปานวาดก็คงหลับไปแล้ว อ๋อ ได้ครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงของเขาถอดเสื้อข้างนอกออกเหลือแต่ซับใน เพราะกลัวว่าทรงกฎจะนวดไม่ถนัด มาสิ มานวดข้างหลังให้ฉันหน่อย ทรงกฎมือไม้สั่น จับหลังของคุณผู้หญิงเบาๆ แล้วเขาก็นวดไปนวดมา ทำให้คุณผู้หญิงของเขานั้น ผ่อนคลายและเคลิ้มเคลิ้มเหมือนจะหลับ เพราะสบายตัว เป็นไงบ้างครับคุณผู้หญิง ผมนวดพอได้ไหม ทรงกฎ เขาคิดในใจว่า อยู่ในนี้ไม่มีใครแล้ว เขาถึงกล้าถาม ก็ดีนะ นี่เธอคงไปนวดบ่อยละสิ ถึงได้นวดเป็นแบบนี้ เปล่าหรอกครับ เมื่อตอนเด็กๆน่ะ ผมเคยนวดให้พ่อผม อ้าวเหรอ แหม ดีจังเลยนะ เดี๋ยว นวดต้นแขนให้ฉันหน่อยสิ เจ้านายหญิงของทรงกฎยื่นแขนไปให้กับทรงกฎ ทรงกฎดูท่าจะมือไม้สั่น พอนวดเข้าไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกผ่อนคลาย ทำไมมือเธอสั่นจังล่ะทรงกฎ ก็ผมไม่เคยนวดให้ผู้หญิงนี่ครับ เหรอ ต่อไปถ้าฉันให้เธอนวดให้บ่อยๆล่ะ เธอจะนวดไหม ได้ครับ ถ้าคุณผู้หญิงสั่ง ผมก็ทำได้ทุกอย่างแหละ จริงเหรอ ถ้าฉันสั่งให้เธอทำอย่างอื่นล่ะ เธอจะทำไหม ทรงกฎทำหน้าเขินๆไม่กล้าตอบ ว่ายังไงล่ะ ฉันถามได้ยินไหม เออ คุณผู้หญิงจะให้ผมทำอะไรเหรอครับ ถ้าผมทำได้ ผมก็จะทำให้ครับ ทรงกฎคิดในใจว่า คุณผู้หญิงเล่นเขาแล้ว คุณผู้หญิงของเขา มองหน้า แล้วก็ยิ้มหวานให้กับทรงกฎ เธอเคยหรือเปล่าล่ะ เออ เคยอะไรเหรอครับ ก็ แบบนั้นแหละ คุณผู้หญิงบอกกับทรงกฎพร้อมทั้งเขินอาย ทรงกฎรู้ได้ทันทีเลยว่า คุณผู้หญิงของเขาหมายถึงอะไร ในใจของทรงกฎนั้น พอนวดคุณผู้หญิงแล้ว ก็รู้สึกเคลิ้มไปเหมือนกัน แล้วผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในห้องสองต่อสอง มีเหรอ จะไม่คิดเรื่องอย่างอื่น เออ คุณผู้หญิงครับ มันจะดีเหรอครับ ดีสิ ถ้าเราสองคนไม่พูด ใครเขาจะรู้ล่ะ ปานวาดก็หลับไปแล้ว คุณผู้หญิงบอกกับทรงกฎ ก็ได้ครับคุณผู้หญิง ดีมากจ้ะพ่อหนุ่มน้อย พูดง่ายๆอย่างนี้ เจ๊ชอบ ถ้างั้นผมไม่เกรงใจนะครับ จ้า จะทำอะไรก็ทำเถอะ เอาที่เธอสบายใจก็แล้วกัน ทรงกฎ เมื่อเห็นเจ้านายของเขา เปิดทางให้กับเขาแบบนั้น เขาก็ไม่รอช้า เขาจับมือคุณผู้หญิงของเขา แล้วก็หอมไปทีหนึ่ง สาวใหญ่ใจสปอร์ต เมื่อโดนพ่อหนุ่มน้อย แสดงความรักต่อเธอ ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอมีความสุข อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกัน หลังจากนั้น ทรงกฎ ก็นอนกอดคุณผู้หญิงของเขา จนถึงเช้า ปานวาดนอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ว่าแม่ของเธอนั้น กำลังทำอะไรกับคนขับรถ รุ่งเช้าทรงกฎก็ออกจากห้องแต่เช้า ทับที่มานอนอยู่บนโซฟา ส่วนแม่ของปานวาดนั้นก็ลุกมาชงกาแฟ แล้วก็มานั่งดื่มกับทรงกฎ ปานวาดเขาไม่ตื่นง่ายๆหรอก กว่าจะตื่นก็เกือบเที่ยง ทั้งสองนั่งดื่มกาแฟกัน แต่ก็มองสบตากัน หลังจากนั้นหลายวันผ่านไป แม่ของปานวาดกับทรงกฎคนขับรถ ก็แอบมีอะไรกันเรื่อยๆ โดยที่ปานวาดไม่รู้เรื่องเลย